สวัสดีครับพบกับคุณครูแล้วนะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนในหน่วยที่ 3 กันแล้ว นะครับ เราจะเรียนในหน่วยที่ 3 กันแล้ว วันนี้นะครับวันนี้เราก็จะขึ้น ในหัวข้อที่บอกว่า วัสดุน่ารู้นะครับ วัสดุน่ารู้นะครับ มาดูตัวชี้วัดที่ว่าเราจะเรียนในอะไรบ้าง ตัวชี้วัดก็คืออธิบายวัตถุขึ้นนะครับ ประกอบขึ้นจากส่วนย่อยๆนะครับได้ แล้วก็อธิบายการเปลี่ยนแปลงของวัสดุได้ นะครับ มี2ตัวชี้วัดที่เราจะ ต้องรู้นะครับ ไปดูกันเลย นะก่อนที่จะเรียนถามก่อนนะครับ ถามก่อนเลยว่า นักเรียนคิดว่า หากนำชิ้นส่วนย่อยของวัตถุ นะครับ ออกจากกัน หากแยกชิ้นส่วนย่อยของวัตถุออกจากกัน เราจะสามารถนำชิ้นส่วนนั้นเนี่ย มาประกอบเป็นชิ้นใหม่ได้หรือไม่ ได้หรือไม่ครับ ได้หรือไม่ครับ ได้นะ เราจะสามารถนำมาประกอบเป็นชิ้นใหม่ได้ ก่อนที่จะเรียนเราต้องไปดูก่อนว่าวัสดุมันคือความหมายว่ายังไง วัตถุมีความหมายว่ายังไง วัสดุครับ วัสดุก็คือ สิ่งที่นำมาใช้ทำสิ่งของต่างๆวัสดุก็คือสิ่งที่นำมาใช้ ทำสิ่งของต่างๆเช่น นับไม้ ไม้ก็สามารถนำมาทำเป็น บ้านนะครับเป็นเสา เป็น ไม้ฝา เป็นรั้วนะครับ ได้ สองก็คือยางไม่ว่าจะเป็นยางรถยนต์ยางมอเตอร์ไซค์ นะครับหนังยางหนังสติ๊กแบบนี้ นะเป็นยาง กระดาษ แก้ว กระจกนะครับ กระจกเงา แก้วน้ำ นะครับ โลหะ โลหะก็จะประกอบไปด้วยเหล็กสแตนเลสอลูมิเนียมนะครับทองเหลืองทองแดงอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าโลหะ นะครับ นี่คือวัสดุนะครับครูยกตัวอย่างมาแค่นี้นะวัสดุมีหลายอย่างนะครับหินก็ใช่นะครับหินก็ใช่ดินก็ใช่ทรายก็ใช่เขาเรียกว่าเป็นวัสดุนะครับ ต่อไปความหมายของมีสุดท้ายเป็นพลาสติกด้วย พลาสติกก็เป็นวัสดุเหมือนกัน นะครับ ต่อไปเป็น วัตถุ วัตถุก็คือสิ่งที่ทำมาจาก วัสดุนั่นเอง นะครับที่นำมาประกอบกัน ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ พูดง่ายๆก็คือวัตถุก็คือสิ่งที่ประกอบขึ้นจาก วัสดุ ยกตัวอย่าง ทีวีของเราเนี่ย จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็จะมีพลาสติกใช่ไหมมีแก้วใช่ไหมเป็นหน้าจอของกระจกของทีวี ก็จะมีโลหะต่างๆมีเหล็กมีทองแดงมีเงิน แบบนี้นำมารวมกัน มาประกอบเป็นทีวีทีวีจึงเรียกว่า วัตถุ นะครับ ต่อไป นะครับ วัตถุแต่ละชนิด ทำมาจากชิ้นส่วนย่อยๆหลายชิ้นประกอบกันเมื่อกี้ครูได้อธิบายไปแล้ว ว่าวัตถุเนี่ยจะประกอบขึ้นจาก วัสดุนะครับ หลายชิ้นประกอบกันซึ่งชิ้นส่วนย่อยแต่ละชิ้นเนี่ยนะครับอาจมีลักษณะเหมือนกันหรือแตกต่างกันก็ได้ ยกตัวอย่างเลยนะครับ มีไม้กับตะปู เราสามารถทำอะไรได้เราสามารถประกอบไปเป็นโต๊ะ เก้าอี้ได้ ดังนั้นเนี่ย โต๊ะเก้าอี้จึงเป็นอะไรครับจึงเป็นวัตถุแต่วัสดุเป็นอะไรเป็นไม้กับ อะไรครับกับตะปูหรือว่าโลหะหรือว่าเหล็ก นั่นเอง นะครับ ต่อไปถ้าเมื่อนำวัตถุมาแยกชิ้นส่วนแต่ละชิ้นออกจากกันแล้วจะสามารถนำชิ้นส่วนนั้นเนี่ย ไปประกอบเป็นชิ้นใหม่ได้ไหม ครูตอบให้เลยว่าได้ นะไปประกอบเป็นชิ้นส่วนอย่างอื่นได้ นะครับ และสามารถนำวัตถุชิ้นใหม่นั้นเนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้อีกด้วย ไปดูตัวอย่างกัน นะครับตัวอย่างประกอบ วัตถุชิ้นใหม่ นะครับวัตถุชิ้นใหม่จาก ชิ้นส่วนย่อย มีว่าว ว่าวประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ในภาพนี้ ก็จะมีอะไรครับ แยกชิ้นส่วนออกมาเป็น เชือก แล้วก็ไม้ มีกระดาษไหมมีกระดาษด้วย และเราสามารถนำไปประกอบเป็นชิ้นใหม่ได้ไหมได้ อะไรล่ะ นะครับนำไปประกอบเป็นชิ้นใหม่ได้อะไร ได้คันธนู คันธนูก็มาจากไหนครับมาจากโครงของว่าว นะครับแล้วก็ เชือกก็มาจากเชือกที่ใช้ผูกกับว่าวไว้นะครับ เขาเรียกว่านำมาทำเป็นคันธนูได้นำไปใช้ประโยชน์ได้อีกอย่างนะครับ ตัวอย่างถัดไปตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ตัวอย่างสุดท้าย หมอน หมอนแยกมีส่วนประกอบอะไรบ้างเอ่ย แยกได้ไหมแยกส่วนย่อยเป็นอะไรบ้าง มีผ้า ไหม หมอนแยกจากผ้าได้2ก็คือมีนุ่นหรือว่าใยสังเคราะห์ สุดท้ายเป็น ด้าย ต่อไปนี้สามารถส่วนไหน นำมาทำเป็นชิ้นใหม่ได้ ก็จะมีผ้าใช่ไหมด้ายใช่ไหมแล้วก็มีใยสังเคราะห์หรือว่านุ่น ไปดูซิ นำมาประกอบเป็นชิ้นใหม่ ได้เป็นตุ๊กตา จากหมอนกลายมาเป็นตุ๊กตาจากหมอนแยกชิ้นส่วนออกมาเป็นผ้า เป็นใยสังเคราะห์หรือว่านุ่น แล้วก็ได้ นะครับ สามอย่างนี้ สามารถนำไปทำเป็นอะไรได้ครับเป็นตุ๊กตาได้โอ้โหสุดยอดเลย นะครับสุดยอดเลย นี่คือการแยกชิ้นส่วนย่อยนะครับ ของวัตถุ และนำไปทำเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ สามอย่างนี้ถ้าเป็นผ้าเป็นนุ่นเป็นใยเป็นด้ายเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่า วัสดุ นะ วัสดุ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรหมอนเขาเรียกว่าอะไรหมอนเขาเรียกว่า วัตถุ ตุ๊กตาก็เรียกว่าวัตถุ อย่างนี้เป็นต้น นะครับ ใบงานนะครับไปดูใบงานที่ครูให้ นะครับใบงานที่ครูให้ เดี๋ยวนะ ใบงานที่คุณครูให้เนี่ยนะครับ ใบงานที่คุณครูให้เป็น นะครับเป็น นี่เป็นใบงานนี้ นะครับเป็นใบงานนี้ ข้อ1นะครับข้อ1เขาบอกว่าตะกร้าสามารถ แยกเป็นชิ้นส่วนได้ไหม แยกเป็นชิ้นไปได้นะครับ แยกเป็นอะไรได้ แยกเป็นอะไรได้เอ่ย ตะกร้าใบนี้แยกเป็นอะไรได้ครับแยกเป็นหวาย เป็นหวาย นะครับ เป็นหวายได้ แล้วหวายเนี่ยนำไปประกอบเป็นชิ้นใหม่ได้อะไรลูก ได้อะไรบ้างครับ ตะกร้าใส่ผ้าได้ไหม ได้ไหม ได้นะครับเป็นตะกร้าใส่ผ้าก็ได้ นะครับทำอะไรดีครับ หวายทำอะไรดีครับ ทำเป็นหมวกได้ไหมเป็นหมวกก็ได้ เป็นหมวกหวาย เป็นหมวกเป็นตะกร้าใส่ผ้า นะครับ แบบนี้เป็นต้น ภาพที่2ล่ะ ภาพที่2เป็นอะไร เป็นพื้นถนน เป็นพื้นถนนเนี่ย สีเหลืองๆเนี่ย เขาเรียกว่าอิฐใช่ไหม อิฐตัวหนอนใช่ไหม แล้วก็เขียนว่าแยกชิ้นส่วนออกมาเป็น อิฐเอาหนึ่งอย่างพอ เป็นอิฐ อิฐนำมาทำอะไรได้บ้างครับ กำแพงได้ไหม นำมาทำเป็นกำแพงได้ สร้างบ้านได้ไหมนำมาทำเป็นบ้านได้ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ในใบงานนี้นะครับ ในใบงานนี้เหลืออีก2ข้อให้หนูไปทำเอง นะครับ ให้หนูไปทำเอง นะใบงานที่1เลยนะครับ ใบงานที่1เลย เรื่องของ การประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากส่วนย่อย นะครับ ชั้นป.3 นะครับ โอเคนะ วันนี้หมดเวลาคุณครูแล้ว ถ้าหนูไม่เข้าใจก็ หนูดู ซ้ำๆนะครับ โอเค วันนี้คุณครูไปแล้ว นะครับ สงสัยถามได้นะครับ โทรมาเลย โอเคครับ สวัสดีครับ